เข้ามาใกล้ๆครับเข้ามาใกล้ๆครับ ของจริงฮะของจริงครับ เออของจริงฮะไม่เชื่อจับได้
ยอมที่ ถึงรักมากก็ต้องปล่อยเธอไปไม่รู้จะทนเพื่อประโยชน์อะไร คนทำไมปรบมือ
เฮ้ยของจริงนะของจริงนะ เฮ้ยของจริงนะ
รู้แล้วรู้แล้วรักเธอข้างเดียวมันต้นไม้เหี่ยวแล้ว ในใจ รักแล้วเจ็บ
เอาแหวนหายนะแหวนหาย
ใจรัก เขาดูตัวเรา รู้แล้วรู้แล้วที่เธอไม่สน ถ้าคงจะ มั่นใจ รู้แล้วรู้แล้วใจยังไง ฉันก็ไม่ใช่คนที่เธอหมายตา รู้แล้วรู้แล้วที่เธอไม่สน ถ้าคงจะ มั่นใจ รู้แล้วรู้แล้ว ใจยังไง ฉันก็ไม่ใช่คนที่เธอหมายตา
ตอนแรกไม่มีใครเชื่อว่าเป็นเอจริงๆหน้าตาอย่างผมนี่หลอกคนเก่งมาก
แล้วเชื่อเขาเหรอครับผมเหมือนมากใช่ไหมครับ ไหนไหนเจ็บก็ต้องยอมทนเจ็บ รักแล้วเก็บกลับไปโอยบ้านเราจะหาน้ำใจรักแต่จริงจากเขาดูตัวเราโอ้ผมมา
ว้าว
รู้แล้ว เธอไม่สน
เธอไม่สน
คงจะคน มั่นใจ รู้แล้วรู้แล้วใจยังไง ฉันก็ไม่ใช่คนที่เธอหมายตา รู้แล้วรู้แล้วที่เธอไม่สน คงจะ มั่นใจ รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
ใจยังไง
ใจยังไง
ก็ไม่ใช่คนที่เธอหมายตา รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วล่ะ
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้ว เออ
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วเลย
รู้แล้วรู้แล้ว
เราไปพบกันต่อครับ จับได้ต้องได้ฮะ
ได้
ไม่หล่นมากกันแล้วไปไอ้แบงค์ก็ได้ก่อน
ยากครับเรื่องเงินไม่มีทางหล่น
ถ้าหล่นแล้วก็เป็นของผมแน่นอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นยังไงเป็นยังไงเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเฮ้ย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  ไม่
ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามา ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามา
ไปเริ่มหมดแล้วเริ่มหมดแล้วเริ่มหมด ฝากได้นะฝากได้
หากว่าคุณรักปักดวงใจปองแต่คุณมัวนิ่งมองฉันก็พอดีไล่เข้ามานิด เข้ามาสิถ้าจะริเราต้องก้าวไว้ลูกจะถอนมาก็จะให้
หอมแก้มด้วยเหรอ
ไม่เคยรักทางไว้มาได้ เอาใจ จะไปไหนไม่รู้ไปในกำมือ
อะไรอะไร อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เสียงเสียง
ขยับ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  แซะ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 เข้ามา ก็เป็นแนวชื่อแนวนอนใน ให้คนดูแล เขา มีแต่ ที่ได้
เขาถ่ายเองเหรอทางนี้ หนึ่งสองสาม ต้องมันเหนื่อยเราดิ
เป็นชายมาไกลกัน อีกกี่วันจะได้ก็แพ้ ขยับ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  มาสิจะแซะจะแซะจะแซะ
เรียบร้อยแล้ว
มาสิขยับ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 
เอ๊ะไอ้หน้าตาเหมือนเอชยามากเลยหน้าตาเหมือนกันเลย ไอ้หน้าตาเหมือนมาก
เจริญพร ขอบคุณมากนะครับ ระวังนะโทรศัพท์ไปสวยๆอ่ะ
เอ๊ะ
ผมเคย
เอ๊ะกล้องกล้องเขากล้องเขา
ถ่ายอะไรอ่ะ ถ่ายอะไรเนี่ย ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่มานะครับ ที่ไม่มีอะไรจะมอบให้นอกจากพรดีๆเนี่ยนะครับขอให้รวยเอาขอเสียงคนที่กำลังจะรวยหน่อยครับ เยี่ยมมาก ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเต็มปีและขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเต็มปีและขอให้รวยขอให้รวย
ลูกสาวดีเจคนนี้ดีครับ
ชอบคนเนี้ยให้รางวัลลูก งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้ช่วย ใครมีลูกหญิงลูกชายที่ว่านอนนอนง่ายด้วย เงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านช่วย ท่านจงมีราศีของไทยทุกจงโยกโศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ทางนี้ เฮ้ยทำไมเสียงมัน
ขอให้รวย
นี่ไงคนนี้ไง
ช่วยกันช่วยกัน
เอ๊ะห้าร้อยไม่ทำงานเลยเสียง
เดี๋ยวน้องมันก็ร้องให้ขอบคุณมากครับ ชาวนาก็ให้รวยใหญ่ ชาวไร่ก็ให้รวยด้วย ปวงไทยอย่าได้แผ่วทางให้คนผ่านด้วยแรงบุญช่วย งานหลวงไม่เพิ่มท่านไม่ขาด งานราชก็ให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญท่านยังไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและไม่ลืมสองข้างติดมือก็มาด้วยขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ความรถของไชยา
โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ สุขเกษมเปรมปรีขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรี
ขอให้รวย รวย
ให้โชคดีโชคดีเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวย
ขอบคุณเสียงปรบมือครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เดี๋ยวให้ดนตรี
ทำไมตกล่างจังเลย เฮ้ยมัน ทำไมจบยากจังฮะ
ใครปรบมือก็ขอให้รวยครับ ขอบคุณมากครับพรุ่งนี้หวยออกแล้วใช่ไหม
พรุ่งนี้หวยออก ก่อนก่อนหวยออกนะครับชยาเดี๋ยวเรามาเคลียร์แบงค์นิดนึงว่าทำไมคุณกำเละเทะทะเละขนาดนี้ฮะ คุณกลัวคนอื่นเอาขนาดคุณต้องกำให้มันเละเทะขนาดนี้เลยเหรือเนี่ยแบงค์เนี่ยฮะ
แบงค์เนี่ยแบงค์เนี่ยนะฮะมันมีมีมีครุฑผมกลัวว่าครุฑจะพาแบงค์ผมบินไป
รู้
ผมก็เลยต้องกำไว้ให้แน่นฮะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าเขากว่าจะทำให้มันเป็นเทได้เนี่ยใช้เวลาทั้งวัน
เอาผมไม่ได้ใช้เขาทำนี่
อ้าวอ้าว
เขาทำกันเองอ่ะ
แล้วไปกำจนเละขนาด
คือคือจริงๆผมบอกเสมอฮะว่าไม่ต้องทำมาบอกว่าให้มาอย่างนี้เอ๋ยร่วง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 
อ๋อ
ไม่ทำคือบอกว่าไม่ต้องทำมาก็ได้ครับเพราะว่าเอามันเป็นแบบนี้ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวทำมาอย่างเงี้ยผมก็ต้องไปแกะกลับไปคืนเนี้ยผมก็ต้องไปนั่งทานแกะอีก
อ๋อ อ๋อ
มาอย่างเงี้ยใช้ได้เลย
อ๋อ
ฮะ ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆคนน้องๆที่น่ารักด้วย
ไม่เขาเขายังไม่ได้เล่นอะไรให้เลย
ไม่ล่ะ
เขายังไม่ได้อะไรให้เลย
มาอาศัยที่เขาหากินนี่ไง
อ๋อเดี๋ยวขอบคุณเขาก่อน
คือเมื่อสักครู่นี้ไปร้องเวทีนู้นแล้วก็ทางคณะกรรมการครับเขาบอกว่ามามาที่นี่อีกสักที่นึงอะไรเงี้ยครับ
ครับ ใช่ใช่ที่ที่นี่เป็นพวกแฟนคาราบาวอ่ะคาราบาวได้ทำหน้าด้วยคาราบาว
อ่า
ใครอยากเห็นใครอยากเห็นแอดชยาบ้างครับ อ่าเออเออมาพระเอกดูที่จะคาราบาวอย่างเราได้เปล่าอ่า
เจียมพ่อจนเป็นคนยังข้าเกิดเป็นราชาเงินผ่อนเมืองไทย
ทำแบบพี่แอนด้วยพี่น้อง
พอละ เหนื่อย เหนื่อยด้วยอายุอานามไม่น้อยเหนื่อย
อะไรอายุนะ
อายุอานามไม่น้อย
น้อยแล้วเหรอ
น้อย เกิดมานานแล้วเหมือนกันครับก็คงจะขัดความสำราญไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวมีน้องๆนะฮะมอบความสุขกันต่อทุกๆท่านที่มานะครับทุกๆปีที่วัดทับกระดานแห่งนี้ก็อย่าลืมมาสนุกกันแบบนี้นะครับรักกันมากๆนะครับผมไชยา มิตรชัยคงไปก่อนสวัสดีครับ
จริงๆแล้วไม่ได้รีบไปไหนหรอกครับจะไปเล่นบ้านลม เมื่อกี้เห็นลูกโป่งเล่นใหญ่เลยนี่จะเล่นบ้านลมนะฮะเมื่อกี้ได้ผ่านมาแล้ว